สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามกัน ก็พลังงานนี้จะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ดวงสุ่มเช่นเคย ก็อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะ ก็ฟังเอาสนุกสนุกได้นะ ถ้าคลิปนี้ไม่ตรงก็อาจจะมีคลิปอื่นๆนะคะ ลองไปดูย้อนหลังได้เลยนะ ก็ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกๆท่านได้นะคะ เพราะเป็นพลังงานสุ่มโดยรวม งั้นเรามาดูกันว่าพลังงานนี้จะเป็นพลังงานของใครนะ บางทีอาจจะสลับสับเปลี่ยนกับท่านที่เข้ามาฟังหรือคนที่ท่านคิดอยู่ในใจก็เป็นได้นะ ก็ลองสลับสับเปลี่ยนกันเอาเองนะ ก็เป็นพลังงานของคนที่เศร้าอะคิดถึงกันอาจจะเป็นความรักที่มันมีการทิ้งห่างช่วงความสัมพันธ์ไปแล้วนะ บางคนอาจจะเป็นความรักที่นิ่งกันไป จบกันไปนะ แต่ยังมีความคิดถึงอะไรอาวรณ์อยู่ แล้วมีคนใดคนหนึ่งอะไม่ ถ้าไม่ใช่คุณก็เขานี่แหละ ที่คิดว่า จะทักไปก่อนดีไหม จะรั้งหรือว่าจะลืมดีอะไรอย่างเงี้ย จะรั้งคุณไว้ไหมหรือว่าจะลืมคุณไปดีนะคะ เขาก็คิดอยู่อย่างเงี้ยคิดวนอยู่อย่างเงี้ยแหละ ก็ตอนแรกก็คิดถึงอะคิดไปคิดมาอาจจะมี ความรู้สึกกังวลใจขึ้นมานะ ว่าเอาไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นั่นแหละ แล้วเขาก็พยายามหาจุดบกพร่องนะ ซึ่งถ้าเขาจะลืมใครสักคนหรือการที่จะลืมกันและกันเนี่ย เขาจะต้องหาข้อเสียของคนคนนั้นนะ แล้วก็จะจำเอาไว้เพื่อจะเดินหน้าต่อ แต่เผอิญว่าเขาหาจุดบกพร่องจุดข้อเสียของคุณ หาไปหามากลับคิดถึงซะงั้นนะ ข้อดีก็ไม่ค่อยมีอะไร ข้อเสียก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ข้อดีก็คือความน่ารักของคุณนั่นแหละมันเด่นขึ้นมาเลยในความคิดที่เขา คิดที่จะ หาเหตุผลนะต่างๆนานามาเพื่อจะหยุดความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ว่าจะไม่ไปต่อนะ แต่คิดไปคิดมา กลายเป็น เจอความมีเสน่ห์ของคุณซะงั้นนะ ก็เลยต้องเปลี่ยนความคิด อยากจะตัดสินใจด้วยเหตุและผลต่างๆนานานะ บางทีก็คิดย้อนหลัง กลับไปว่า มันอาจจะเป็นความผิดพลาดไม่อาจจะเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย หรือเขาอาจก็จะมีส่วนผิดด้วยนะ เขาเลยคิดขึ้นมาได้ แล้วก็อยากจะเดินต่อเดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องอยู่ว่าคือ คุณได้ ตัดใจหรือคุณได้ปิดกั้นหรือคุณได้สร้างกำแพงขึ้นมาแล้วอ่ะอาจจะไม่เปิดทางให้เขาเข้ามาแล้วก็ตามนะเหมือนเขาจะเจออุปสรรค ขึ้นมาอีกแล้วว่าหลังจากที่เขาคิดจะกลับมาหาคุณปรากฏว่าคุณได้ปิดกั้นเขาไปแล้วคุณได้ปิดกั้นช่องทางการติดต่อการสื่อสารไปแล้ว ระหว่างที่เขากับคุณได้ ใช้ชีวิต ช่วงนั้นที่นิ่งห่างกันไปนะ ดูเหมือนว่าการที่เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยากยิ่ง ขึ้นนะ ยากขึ้นมาทันทีเลยกว่าเขาจะคิดตัดสินใจได้นะมันก็เลยน่าจะเป็นโชคชะตาขาลงของเขาด้วยแหละซึ่งโชคไม่เข้าข้างเขาเหลือเกินนะที่คิดจะเดินหน้าแต่กลับเจออุปสรรคอีกแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่าเขาคนนี้ก็ยังไม่ลดละเลิกความพยายามนะก็พยายามจะติดต่อสื่อสารอยู่หาช่องทางอยู่นะอาจจะทำทุกอย่าง ที่เขาทำได้แล้วเขาก็ พอจะรู้ว่า คุณพอจะมี ความใจอ่อนในด้านใดบ้างนะเพราะเขา ตอนเนี้ย ล้มเลิกไอ้ความคิดที่จะ หันหลังแล้วก็ ลืมคุณไปแล้วเพราะว่าไอ้ความที่คิดจะรั้งไม่รั้งเนี่ยตอนนี้เขามุ่งหน้ามาเป็นเพื่อจะรั้งเพื่อจะขอโอกาสคุณแล้วนะมั่นใจอย่างยิ่งแล้วว่าเขาจะ ทำสิ่งนี้ให้ได้นะเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้มีคุณนะแต่คุณได้หันหลังไปแล้วอะเดี๋ยวมาดูพลังงานคุณนะว่าเป็นอย่างไรแต่ดูของเขาก่อนเนาะ ก็หลังจากที่เขาได้ค้นพบความจริงนะว่าคุณตัด ความสัมพันธ์เขาไปแล้วอย่างจริงจังอย่างชัดเจนอยู่นะ เขาก็ได้แต่สงสารตัวเองอะนะที่ ฉันทำอะไรไปเนี่ยอะไรประมาณนั้นน่ะ ฉันต้องมองคุณอยู่ห่างๆเหรอฉันทำอะไรไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดอยู่อย่างเงี้ยว่าทำไมเขาช้าเหลือเกินทำไมเขาคิดได้ช้า หรือว่าเขาจะกลับไปลืมคุณซึ่งมันทำไม่ได้แล้วเขามุ่งหน้า ตั้งหน้าตั้งตามาเพื่อจะอยู่กับคุณแล้วตอนแรกก็อยากจะขอโอกาสอยากจะเข้ามาพบเจอคุณแต่ปรากฏว่า คุณ เหมือนกับคุณมีสังคมใหม่ๆนะ คุณได้ปิดกั้นเขาขึ้นมา แล้วคุณก็ได้ ทำอะไรของคุณไปแล้ว เริ่มต้นของคุณไปแล้ว อาจจะเป็นโครงการที่เคยคุยกับเขาไว้นะ แต่เขาไม่ทำไง เขากับคุณหยุดความสัมพันธ์กันไปแล้ว คุณก็ได้สานต่อเดินหน้าต่อไปในชีวิตคุณนะ ที่คุณเลือกเอาไว้ ไอ้ความชัดเจนอยากที่เริ่มต้นใหม่ของเขาอะมันก็เลยเหมือนกับว่า เศร้าเลยทีนี้ โดนคุณตัดไปจริงๆเหรอ เขาก็ได้แต่พิจารณานะ แต่ก็ตอนแรกคุณก็เศร้าเหมือนกันแหละ คุณก็มีความกังวลใจอยู่เหมือนกันแหละ ว่าจะเอาไงดีนะ บางทีอาจจะมีการ มีโครงการหรือคำพูดคำจาที่ว่าเราจะทำอะไรร่วมกัน บางคนก็คิดว่าจะเก็บเงินร่วมกัน จะสร้างบ้านซื้อบ้านร่วมกัน ซื้อรถร่วมกันอะไรประมาณนี้ ที่คุณทั้งสองคิดวางโครงการไว้ว่า จะทำร่วมกัน จะช่วยกันให้มันสำเร็จนะ แต่ในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันได้นิ่งไป ได้พักไป หรือว่าเงียบจบกันไป ก็ตอนนี้ เขาก็เลยยิ่งแบบเศร้าเลย เป็นหมาเหงาเลยตอนนี้นะ เพราะว่าไอ้ความ เฉื่อยชาของเขานั่นแหละ แล้วก็ตอนแรกจะเอาไงไม่เอาไงนั่นแหละ ก็ไม่พูดไม่จากันด้วยแหละ ก็ต่างคนต่างเงียบคิดว่าจบกันแล้วไงนะ ถ้าง้อแต่แรกก็อาจจะนะ อาจจะคืนดีหรืออะไรก็ได้ แต่มันได้ทิ้งความสัมพันธ์ห่างใช้เวลา ห่างกันแล้วนิ่งเงียบกันไปแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดสิว่ามันจบแล้วแหละ จบจริงๆ จบก็คือจบคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ไอ้ความที่จะเริ่มต้นใหม่ชัดเจนของเขามันก็น่าจะจบกันไป นิ่งเงียบไป ใช้ไม่ได้นะที่ว่าคิดจะมา เริ่มต้นใหม่แต่มันใช้เวลานานไปหน่อยที่เขาคิดได้นะ อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากจะพยายาม อันนี้ฝ่ายเขานะ พยายามติดต่อคุณ พยายาม กลับเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามเข้ามาชดเชย หรือทำอะไรที่เขาได้ทำผิดพลาดนะ ก็พยายามจะสานสัมพันธ์ อยากเข้ามาพบเจอก่อนอันดับแรกนะ ก็เขารู้สึกว่าเขา ที่ทำง่ายๆคือน่าจะยอมคุณแหละ มันจะได้จบๆกันไปอะไรเงี้ย ยอมรับผิด เพราะว่าเหมือนกับที่เขาเดินห่างคุณไป ความสัมพันธ์น่ะเดินออกจากคุณไปอะ ความรู้สึกของเขาอะมันเหมือนกับติดค่ะ มันติดอยู่กับ ความหลังอะ มันไม่สามารถเดินหน้าไปต่อได้ เขารู้สึกอย่างนั้นนะ แม้ว่าจะเดินห่างนิ่งเงียบกันไปสักพักหนึ่ง เขาก็มีแต่ความเศร้า ความกังวล ความคิดถึงคุณนะ บางทีก็เป็นห่วงว่าคุณจะเป็นยังไง งานคุณจะหนักไหม คุณทานข้าวหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เคยคุยกันบ่อยๆ คุยกันทุกวัน ตอนนี้ไม่ได้คุยกับคุณแล้วนะ คำพูดต่างๆ นานาที่เคยได้พูดคุยกัน ที่เคยได้ทำร่วมกัน ก็นั่นแหละ มันก็ว่างเปล่าแล้วตอนนี้ กำลังจะมาคิดได้นะ ไม่รู้จะทันไหม มาดูชะตาชีวิตเขาต่อว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณจะเป็นเช่นไร ก็อยากให้ทางด้านของเขานะ ความรู้สึกของเขาก็คืออยากจะวนกลับอะ แต่เขาจะทำอะไรได้บ้างนะ ตอนนี้มีแต่ คลื่นลมพายุอุปสรรคเยอะจังเลย เขาหา แบบหนทาง หา การแก้ไข มันก็แทบจะไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลย รู้สึกว่าอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตเขา ณ ตอนนี้มันช่างแบบ มีปัญหาซะจริงๆนะ อยากจะแก้ไขก็ไม่รู้จะเริ่มอย่างไร พยายามจะปรับสมดุลตัวเองก่อนตอนนี้ เพราะว่าเหมือนกับสมองเริ่มไปหมดละนะ error ละ นั่นแหละ ความจำลืมหลงหลงลืมลืมเลือนเลือนไปละนะสำหรับเขา แต่ก็อยากจะให้มีโอกาสอีกสักทีหนึ่ง ขอให้มันเปลี่ยนไปในทางที่ดี ขอให้คุณสบายอกสบายใจขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ อาจจะได้ คุณอาจจะเปิดโอกาสให้เขาได้เข้าไปพบหรือ เขาได้ไปพูดคุยกับคุณก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนทางด้านคุณ หลังจากที่คุณก็อยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งไม่เปิดโอกาสให้เขานะ คุณก็ได้เก็บตัวบ้าง แล้วก็หลังจากนั้น ที่คุณไม่อยากจะเปิดโอกาส เพราะว่าคุณไม่อยากจะอยู่ในเกมความสัมพันธ์แล้วอ่ะ เขาแสดงว่าเขาคนนั้นก่อนหน้านี้อาจจะมีเกมความสัมพันธ์ในการยื้ออะไรที่มันแบบ ที่คุณดูแล้วว่ามันแบบ มันไม่มีความสุข มันอยู่แล้วคุณอึดอัดอ่ะ มันไม่ใช่ความรักที่มีความจริงใจ มันเหมือนกับมีการ ไม่ยอมเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ย อะไรต่างๆนานาที่ดูแล้วคุณอึดอัดใจ แล้วคุณคิดว่ามันเป็นเกม มันไม่มีความสุข มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงสำหรับคุณนะ อนาคตที่คุณมองไปอะ ตอนแรกคุณก็คิดว่าจะมีเขาอยู่นั่นแหละนะ แต่หลังจากที่คุณตัดใจไปแล้ว คุณก็ต้องเดินหน้าด้วยตัวของคุณเองนะ สิ่งที่วางแผนและพูดคุยกันไว้ มันก็ต้องจบลงนะ ในแบบรูปแบบที่คุณคิดนะ ตอนนี้นะ ส่วนใน ทางด้านของคุณนะ ยังไงคุณก็ต้องเดินหน้าไปต่อนะ ถึงแม้ว่ามันจะเหงา มันจะ เป็นอะไรต่างๆนานา อุปสรรคต่างๆนานาที่คุณต้องแก้ไข ต้องเจอปัญหาคนเดียว คุณก็ต้องสู้นะ มันก็เป็นความรู้สึก อีกฝ่ายหนึ่งที่ดูแล้วก็น่าเห็นใจเหมือนกันเนาะ ถ้าต่างคนต่างไม่มาพูดคุยกัน ไม่เปิดอกกัน ก็ไม่ค่อยรู้ว่าต่างคนต่างคิดอย่างไรนะ อีกคนก็เดินหน้าต่อไป อีกคนนึงก็อยากจะหันหลังกลับเพื่อมาแก้ไขความสัมพันธ์นะ แต่ดูเหมือนว่าจะช้าไปหรือเปล่านะคะ และดูเหมือนคุณได้ทำอะไรในส่วนของคุณไปเดินหน้าต่อไปแล้วอะ ทั้งๆที่คุณก็มีความเสียใจเหมือนกันนะ ที่มันเกิดแบบนี้ที่แบบไม่คาดคิดเหมือนกัน แล้วก็คุณจะต้องมาเจอมารับรู้ แล้วก็เก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียวนะ แต่คุณก็มีความสุขในงานที่คุณทำอยู่นะ รู้สึกว่ามันจะ มีความสำเร็จอะไรให้คุณได้เห็นบ้างแล้วนะคะ ทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณชอบนะ ตอนนี้ แล้วก็คุณก็พยายามทำความหวังความฝันของตัวเองให้สำเร็จนะ พยายามเก็บออมเงิน พยายามที่จะ ทำต่อไป บางคนอาจจะคิดอยากจะซื้อพวกบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ดินอยากจะสร้างบ้านอะไรใหม่ อยากจะ หาสังหามาเป็นของตัวเองนะ ก็เก็บเงินเก็บทองอยู่สำหรับทางด้านของคุณนะ แล้วคิดว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะ ก่อนหน้านั้นน่ะคุณอาจจะใช้ชีวิตเที่ยวใช้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง บางทีก็เที่ยวกลางคืนด้วยเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย หลังจากที่คุณได้ออกมาจากเขาหรือว่าเที่ยวกับเขานี่แหละก่อนหน้านั้นก่อนที่คุณจะคิดได้นะ แล้วก็มันก็ทำให้คุณ มีการหยุดการทำแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วก็หันมา เก็บเงินสร้างฐานะ ของตัวเองให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะ คุณคิดว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ คุณบางคนนะก็ กลับหันหน้ามาทางแบบ ความในโลกของความเป็นจริงเลย บางทีก็อยากจะกลับไป ทำหรืออยู่บ้านที่แบบว่าเป็นบ้านสวนเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปอยู่แบบสบายสบายใจไม่อยากเบื่อแล้วไอ้แสงสีเสียงในเมืองอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะมุ่งหน้าไปทางเรื่องของความดีทำบุญแล้วก็ธรรมะอะไรพึ่งจิตใจของคุณระหว่างที่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก่อนนะ ก็นี่เป็นส่วนของคุณนะ แล้วคุณก็คิดว่า มันคงจะมีหนทางที่ทำให้คุณ ได้พบเจอความสำเร็จเกิดขึ้น แล้วคุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบอะแล้วผลงานหรือการงานหรือสิ่งที่คุณได้ลงมือไปอะมันสำเร็จด้วยนะ ก็ทำให้คนรู้จักทำให้ คุณมีความสุขกับการงานที่คุณได้ทำนะ แล้วก็ สิ่งที่คุณได้ตัดสินใจมันก็เลยทำให้คุณมั่นใจว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ที่คุณได้เดินหน้ามาตรงจุดนี้นะ ได้หันหลังให้ความสัมพันธ์ในครั้งนั้น เหมือนกับคุณไม่สนใจแล้ว ไม่สนใจในเรื่องอดีต คุณไม่คอยส่องไม่รับรู้อะไรเรื่องเขาแล้วนะ หันหลังมาจริงๆ แต่สำหรับเขาสิ กลับที่จะวนเข้ามาหาคุณนะ แต่ยังหาหนทางไม่ได้นะ คุณได้พบ กับชีวิตที่คุณได้ต้องเผชิญเดินหน้าต่อไปอ่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณต้องท้าทายนิดนึง อาจจะเป็นเรื่องที่คุณยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยทำนะ บางคนอาจจะทำในเรื่องที่ ตัวเองยังไม่เคยมีความรู้มาก่อนเนี้ย อาจจะเริ่มใหม่ อาจจะ หาความรู้ต่างๆนานาเข้ามาเพื่อให้ตัวเองพัฒนา ก็เลยใช้เวลาเกี่ยวกับในเรื่องด้านนี้มากเป็นพิเศษนะ ก็เลยทำให้คุณใจจดใจจ่อแล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการงานเป็นพิเศษนะ ซึ่งมันมีผลสำเร็จให้กับคุณอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้ว มีไหมที่คุณคิดแวบไปถึงเขามันก็มีบ้างนะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยเป็นคนที่รักและหวังดีต่อเขาเหมือนกันนะ แล้วแต่ตอนนี้ คุณเป็นคนที่คนอื่นเข้าหาเยอะด้วยนะ อาจจะมีเสน่ห์ดูดีไม่ว่าเป็นเพศไหนไม่ว่าหญิงชายหรือเพศไหนก็ตามนะ เพราะว่าการงานของคุณสำเร็จด้วย มีคนรู้จักเยอะขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกว่า บุคลิกหน้าตา แล้วก็ คุณเป็นคนมี ความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ใครพูดใครเจอ ก็ทำให้รู้สึกว่าประทับใจและคุณอาจจะเป็นคนที่ใจดี ยิ้มง่ายอะไรเงี้ย มีจิตใจอบอ้อมอารีด้วย ใครอยู่ด้วย ใครได้ใกล้ชิดมันก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มาทางด้านเขานิดนึงว่าเป็นอย่างไรต่อไป เขาก็คิดหาทางสิ หาทางหาโปรเจกต์ต่างๆว่าทำไงดีจะติดต่อคุณนะ หลังจากที่มันมีช่วงเวลาที่เงียบกันไปนิ่งกันไปแล้วอะ จะติดต่อกลับมาได้ไหม แล้วดูเหมือนคุณมีคนเข้าหาเยอะด้วยนะ ก็ จริงๆแล้วอะในเรื่องของคุณอะมันก็มี สิ่งอื่นๆใหม่ๆที่ทำให้คุณได้พบเจอ คุณอาจจะมีความสุขความสนุกในเรื่องที่คุณได้ทำนะ แต่ คุณก็เหมือนกับว่าคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะว่าจะเจอความรักหรือว่าไม่เจออะไรเงี้ย คุณไม่ได้ปิดกั้นเลย ฉะนั้นคุณก็รอคอยคนที่เข้ามาทำให้คุณมีหัวใจที่ เต็มไปด้วยสีชมพูเหมือนกันนะ อยากจะเจอคนที่ทำให้ เขารู้สึกทำให้คุณรักเขาได้อะไรอย่างเงี้ย มีคนมาพังทลายกำแพง ความรู้สึกแย่ๆของคุณไป คุณก็ต้องการความรักอยู่นะ ส่วนเขาก็ต้องการมีครอบครัวกับคุณนะ ไม่รู้ว่าจะเจอกันอย่างไรนะ มาดูแล้วอะ เอาละสิ ตอนนี้เริ่มห่วงแล้วเพราะมีคนเข้าหาคุณ แล้วคุณก็กลับมีความสุข มีคนเข้าหาคุณเช่นกัน ก็คือคุณต้องการความรักอะ คุณก็อยากมีครอบครัว แล้วเขากับคุณจะมาลงเอยกันไหมนะ เขาจะกลับเข้ามาทันไหม ก็ดูเหมือนว่า เขาก็ ความยุติธรรมมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณแหละนะ ว่าคุณจะทำอย่างไร เหมือนกับว่า เขาก็จะเข้ามาพบเจอคุณนะ คุณจะได้เจอเขาแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเจอกัน อาจจะไปเจอกันในสถานที่ต่างๆที่มีคนหมู่มากก็ได้นะ หรือคุณกับเขาเคยเจอกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาพบเจอ เขาหรือคุณอาจจะอยู่ที่ตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ แล้วก็ ดูเหมือนว่า ถ้าคุณ เหมือนกับคุณไม่ค่อยอยากจะ ไปรับรู้หรือว่าอยากจะเจออะไรที่มัน หนักอกหนักใจอีกแล้วอะที่มันมีความวุ่นวายอีกแล้วอะคุณก็เบื่อเหมือนกันที่ ไม่อยากให้ชีวิตที่มีความวุ่นวาย อยากจะเดินหน้าคนที่เข้าหาคุณก็เหมือนกับยังไม่ถูกใจคุณอะนะ แล้วก็มันก็อาจจะถ้าคุณกับเขายังคลิกกันอยู่ยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่ เชื่อได้ว่าคุณกับเขายังมีโอกาสกลับเข้ามาเจอกันอยู่นะ ถ้าคุณยังไม่เจอใครที่ทำให้คุณมีจิตใจ พองฟูพองโตได้นะ มีความรู้สึกที่ดีขึ้นมาได้ ก็จะลองดูนะว่าพลังงานของคุณกับเขาลองมาเทียบกันว่ามันจะเป็นยังไง ก็หลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่ามันเป็นโอกาสดีของเขาอะที่ไม่มีใครมาทำให้คุณ ยังไม่มีใครทำให้คุณแบบรู้สึกดีรู้สึกรักได้ มันก็อาจจะเป็นโอกาสทองของเขาก็ได้ ที่จะเข้ามาทำให้คุณ spark อีกที แต่มันจะสำเร็จหรือไม่นะ เขาต้องทำ แล้วก็ต้องโชว์ศักยภาพให้คุณเห็นนะว่า เขาเป็นอย่างไรนะ เขาเคยเป็นคนที่คุณให้ โอกาสพิเศษอยู่เคียงข้างของคุณแล้ว แต่มันได้จบลงไปแล้ว ตอนนี้เขาก็ได้แต่รู้ว่าเขาอาจจะมีหนทางก็ได้ ว่าที่จะเข้าไปทำให้คุณรู้สึกรักได้ แต่คุณก็ยังมีความสุขอยู่กับหน้าที่การงานแล้วก็การเงินที่มีความพรั่งพรูมีความสุขสบาย คุณไม่เดือดร้อนนะ บางทีคุณก็มีความสุขเกี่ยวกับ บางทีไปช้อปปิ้งไปอะไรต่างๆนานาทำอะไรที่คุณชื่นชอบนะ บางคนผู้ชายก็อาจจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองรักอะไรประมาณนั้น ส่วนเขาก็พยายามจะหาหนทางอยู่นะว่าจะทำอย่างไรให้จะมาพิชิตใจคุณ ทางด้านเขาอะมีความลุ่มหลง มีความรักผูกพันกับคุณมากนะ มันเป็นความรู้สึกที่ณตอนนี้ยิ่งเขาต้องการ ที่จะเข้ามาหาคุณมากที่สุด เพราะว่าทั้งที่มีความรู้สึกว่า ห่วง ห่วงและหวงนั่นเองนะ นั่นแหละ คุณก็รับรู้ว่า คุณต้องการความรักอะแต่มันยังหาคนรักหรือความรักที่ทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกรักยังไม่ได้นะ เป็นความรักที่ ยังไม่ลงตัวสำหรับคุณนะ แต่สำหรับเขาสิ ถ้าได้มาเจอครั้งนี้ ตอนนี้เขารู้สึกรักคุณมากมายเลยนะ ทั้งรักทั้งห่วงทั้งเสน่หา แล้วก็อยากจะกลับเข้ามา อยากจะเอาคุณคืนมาเป็นคนรัก แล้วก็คิดจะแต่งงาน คิดจะมัดมือชก คิดจะรวบรัดในความสัมพันธ์ด้วยนะ เพราะว่าคุณทั้งสองได้เคยคบกันรู้จักกันรู้จัก นิสัยรู้จักอะไรกันบ้างแล้ว ก็เลยอยากจะพูดคุยถึงขั้นแต่งงานเลย ถ้าเขากลับมาครั้งนี้เขา ไม่ได้คิดว่าแค่จะรักคุณอย่างเดียวเท่านั้น เขารู้สึกว่าจะครอบครอง แล้วก็รวบรัดตัดตอนตัดความได้เลยนะ อาจจะผูกมัดกับคุณได้เลยนะ เขามั่นใจอย่างนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ ตอนแรกก็คิดจะรั้ง หรือว่าจะเลิก หรือว่าจะลืมดี ไปๆมาๆตอนนี้รักสุดใจ อยากจะคว้าดึงกลับมาครอบครองพร้อมด้วย จะทำให้เป็นพิธีรีตองทำให้เป็นครอบครัวกันเลยนะ เขาคิดจะกลับมาทำสิ่งนี้กับคุณนะ ก็ขอจบพลังงานเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็คอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะ อาจจะตรงกับบางคนหรือไม่ตรงก็ได้ มันเป็นพลังงานโดยรวม เพราะคนเข้ามาอ่านเข้ามาฟังมันจำนวนเยอะนะคะ ก็ขอให้ฟังเอาสนุกๆนะคะ พลังงานหน้าพลังงานอื่นก็อาจจะมีส่วนที่ตรงกับคุณบ้างนะคะ คอยติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกๆคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้มีความรักสุขสมหวัง การเงินการทอง การงานมีความก้าวหน้ามั่นคงนะ เดี๋ยวจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนทุกท่านที่ให้ Super Thanks นะคะ ยังไงก็ขอให้เจอความรัก ขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ